ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
โอเคครับผม สวัสดีครับ ช่อง tenThousandHours และ Super Robot Wars สามสิบ ก็ยังคงต่อเนื่องกับการ recruit เพื่อนนะครับ Chapter สอง นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการเจอเพื่อนๆนะครับ ก็ใครที่ชอบเจอหุ่นใหม่ๆ ก็น่าจะถูกใจ Chapter สอง นี้นะครับ แต่ใครชอบเน้นเนื้อเรื่องเข้มข้นนี้น่าจะยังนะครับ อีกอีกสักพักใหญ่ๆเลย โอเคครับ วันนี้เรามาดู mission นี้กันครับ Ultraman in Worlds Unknown Ultraman ในโลกพิศวง ชินจิโร่ก็โดนวาร์ปอีกแล้วนะครับ ยังงงๆกับตัวเองอยู่ ครั้งนี้แย่กว่าเดิมเพราะว่าไม่มีสูตรอุลตร้าแมนแล้วนะครับ แต่ว่าแสงอะไรมันสวยดี อย่าเพิ่งไปยุ่งเรื่องอื่น ชินจิโร่เตือนตัวเองนะครับ หาคนที่อธิบายได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนดีกว่า แสงมืดนั่นอีกแล้ว เหมือนกับครั้งที่แล้วเลย ครั้งนี้ใครจะโผล่มาอีกล่ะ โมโรโบชิเหรอ โฮคุโตะเหรอไม่ใช่สักคน <laughs> เป็น alien bioweapon นะครับเจ้าแสงมืดๆนั้นพาเจ้าพวกนี้มาใช่ไหมล่ะ บ้าจริง มันมาหาฉัน น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง คงต้องสู้ แต่ว่าติดต่อ Headquarter ไม่ได้เลย เราจะทำยังไงกับชุดสูทดี อ่ะ ก็มีนี่ว่ะ <laughs> ชุดสูทมาแล้ว โอเค ฉันพร้อมสู้ฉันอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่าฉันคืออุลตร้าแมน ก็อุลตร้าแมนนะครับ ไซส์ หนึ่ง เอส ก็คือไซส์คนเลยนะครับ ไซส์จิ๋วเลย ท่าตัวนี้มีแค่สามท่า condition เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มีไอตัว hint นะครับ ตัวคำแนะนำ ไซส์อุลตร้าแมนทำให้มีความคล่องตัว แต่ว่าเลือดน้อย ก็อย่าไปทำให้เขาเสี่ยงมาก ก็คือเราเราพลิ้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องอ่าก็ต้องมายืนในพื้นที่ที่มันเอื้อต่อตัวเรานะครับ Ultraman นะครับ Ultra Slash
聞いてないんだよ、そんなのは。
นี่ damage ลดไปแปดเท่านะครับ
やられたらやり返す。
ถ้า damage ปกตินี่ตายไปแล้ว
ウルトラスラッシュ。
Ultraman Special Blade
俺はまだ戦える。ウルトラマンをなめるなよ。おりゃ！
โอเค หลังจากทำลายครบสามตัวนะครับ ทางศัตรูก็มีมาเพิ่มเราเองก็มาหนุนได้แล้วนะครับ ก็ติดต่อ Ultraman นะครับ <laughs> คุณคุยกับผมเหรอ โอ้ โคตรดีใจเลย โคตรซีเรียสด้วย ช่วยยืนยันตัวเองหน่อย โอเค ผม อ่า ผม Ultraman Ultraman เหรอ เหมือนเคยได้ยินมาก่อนเลยยูตะ เขาบอกว่าตัวเองคือ Ultraman มิสึบะก็แนะนำให้มาอยู่ ด้านหลังของยานนะครับ แต่ว่า Ultraman ก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหา และยังไงก็ตามฉันคือ Ultraman อ่า โอเค แล้วแต่นาย อืม <laughs> ทุกๆ unit support Ultraman โอเค ก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ มีเพื่อนมาช่วยละ Ultraman Specium Beam แกอาจจะตัวใหญ่กว่าฉัน แต่ฉันรู้วิธีรับมือแก Ultraman ไม่เคยแพ้ให้กับใครที่กล้าโจมตีคนบริสุทธิ์ โดยไม่มีเหตุผล
手加減はなしだ。俺はウルトラマンだ。いっけー！
โอ้ยกขึ้นด้วย <laughs> ไม่ยิงเปล่านะครับ ยิงแล้วยกด้วย บินกลับอีกต่างหาก เท่เกิน ร่วงไปหนึ่ง เห็นไหมล่ะ อุลตร้ายังไงก็ชนะ โอ้ เขาตัวไม่ได้ใหญ่อะไรเลย แต่ก็สามารถทำลายหุ่นยนต์ได้ ข้างในนั้นเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เจ้าชุดนี่มันสุดยอดจริงๆ ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าอยู่ในโลกอื่น ขอโทษที่ถามนะ แต่ว่าทุกคนบนดาวของคุณเนี่ย มีลักษณะเหมือนคุณหรือเปล่า อ่า ไม่หรอกครับ ไม่ไม่ หมายความว่าคุณ ไม่ใช่มนุษย์โลกเหรอ มันก็ค่อนข้างอธิบายยากนะครับ มันเป็นชุดสูทนะครับ เห็นเปล่า ชื่อผมคือชินจิโร่ฮายาตะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้นะครับ อ๋อ ชินจิโร่ฮายาตะ แล้วก็ผมเอ่อเป็นมนุษย์โลกเช่นกันครับ เช่นเดิมนะครับ ประโยคกินใจครับ พวกเรามี เอ่อเพื่อนๆที่โดนวาร์ปมาจากโลกอื่นเหมือนกัน ที่มาร่วมใน เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ประโยค recruit ครับ ประโยคชวนเข้าตี ยินดีเข้าทีมนะ ชินจิโร่ เรียบร้อยครับ โดน โดนตกมาเลยอีกหนึ่งครับ Mission S นะครับ ก็ต้องแน่นอนของ Ultraman มาดู custom bonus ของ Ultraman กันนะครับ บวกร้อย อี เอ็น แล้วก็บวกสองร้อย Attack Power ทุกชนิด ไม่ได้มีอะไรเพิ่มความหนา ไม่มีอะไรเพิ่มเลือด ไม่มีอะไรเพิ่มความพลิ้วเลย <laughs> ค่อนข้างอันตรายทีเดียว โอเคครับ มาต่อกันกับ mission ที่ต้องผ่าน Unknown Battlefield นะครับ mission สุดท้ายละ Iron Flower in the Wilds ไปครับ รอบนี้สัญญาณเกิดแถวเมืองฟินิกซ์นะครับ สหรัฐอเมริกา โอ้ massive เลยเหรอ เป็น ดี บี ดี ขนาดใหญ่เลยนะครับ ดอกไม้เหล็กแห่งผืนป่า หุ่นสุดโหดมาแล้วครับ <laughs> สถานที่แปลกประหลาดอีกแล้ว Orga ก็ไม่อยู่ อาคิโรชิโนะก็ไม่อยู่ ติดต่อไม่ได้เลย ไอ้พวกนี้ก็โดนวาร์ปนะครับ งงๆเหมือนกันว่าอะไรวะเนี่ย ผู้บัญชาการดูข้างหน้าสิครับ หุ่นไอ้โมบิสูตของเทคดันมาแล้ว <laughs> หุ่นแห่งความโหดร้าย หุ่นแห่งความตาย โอ้เปิดก่อนด้วยนะครับ เองทำอย่างนี้เองคิดว่าเองจะรอดเหรอ โอ้โห สองดอกติด อืม สงสัยมันจะอยากสู้เลือด วิ่งเข้าหาเลยจ้า ช้าไปนะพวกเองนะโอเค condition เดิมๆเลยนะครับ มา Gundam Barbatos Lupus Rex Extra Large Mage ฉันต้องสู้โดยปราศจาก Orga แล้วเนี่ย แต่ก็ไม่สำคัญแล้วล่ะ
またギャラルホルンか。じゃあ、終わりにしようか。これで。
ダメージが蓄積している。早く片付けなければ。思い切りはいいようだが、この一撃で。
動きが丸見えだよ。
หลังจากฆ่าศัตรูไปได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ยังบ่นถึง Orga อยู่ดี อ้าว เจอกันเฉย โอ้แค่มี Orga พลังก็ขึ้นนะครับ เด็กติดพ่อนี่หว่าเฮ้ย กันดั้มบาบาทอส ลูพัสเล็กซ์ มิลี
行くぞ。バルバトス。隙だらけだ。
これ以上の戦闘は不可能か。
สองร้อย มม แคนนอน
一気に駆逐してやる。この一撃で。
アトラのお守り、また汚しちゃったな。ギャラルホルン。
まさかこんなところで。
やるしかないよ、Orga。仕留め。
大したことはない。
กันดั้มบาบาทอส ลูพัสเล็กนะครับ ขับโดยเมกาสกิ เป็นหุ่นไซส์มาตรฐานนะครับ ความโหดอยู่ที่การ critical นะครับ critical โหดทุกท่า แล้วก็อีกอันที่สำคัญเลยคือ หนึ่งคือมี potential นะครับเนี่ยครับ potential เวลแปดนี้ดุมากนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit แล้วก็ evasion rate นะครับ เพิ่ม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ cri แล้วก็ damage ที่โดนลดลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวก็ไม่ธรรมดานะครับ อ่านว่าอะไรนะเนี่ย <laughs> อารยาวิชนานาซิสเต็มนะครับ นี่ครับก็ให้ผลบวก ยี่สิบ status ทุกอย่างนะครับ ก็จะมี Nano Laminate ลด damage beam range นะครับ ลง สาม สามพัน แล้วก็ damage อื่นๆ ลง หนึ่งพัน นะครับ เสีย cost สิบ อี เอ็น เป็นสายสู้แบบบ้าคลั่งมากครับ Tail Blade
行くぞ、バルバドス。俺、体に馴染んできた。
えい、この雪辱は必ず。
โอเคครับ พอกำจัดครบก็พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวป่วนมาอีกแล้ว อือหือ โอเค ไอ้หุ่นพวกนี้จะวิ่งเข้าหา Orga นะครับ มิคาสกินี้ไม่ยอมแน่นอน ปกป้องจนถึงที่สุด ไม่มีคนอยู่ข้างใน ลักษณะมันเหมือน Mobile Armor มิกะสู้ได้ดี แต่ว่าศัตรูมันเยอะเกินไป เอาไงดีวะเนี่ย ต้องหาทางทำให้เราทั้งคู่รอดไปให้ได้ มิคาสกิก็จะสละตัวเองนะครับ โชคดีที่มี นี่ <laughs> โผล่มาซะก่อน เดี๋ยวนะนั่นมันกันดั้มนี่ ไม่มีข้อมูลที่ตรงกับ Database เลยค่ะ ยังไงก็ตามเขาโดนวาร์ปมาด้วย ดี บี ดี แล้วเขาก็กำลังโดนโจมตีด้วยไอ้เจ้าสิ่งปริศนานั่น ได้ยินไหมคนขับ ฉันคือผู้บัญชาการมิสึบะ แนะนำตัวเหมือนเดิมเลย Orga ได้ยินพวกเขาไหม เราจะเอาไงกันดี เอาไงเหรอ เราต้องใช้ทุกคนและทุกอย่างที่จะทำให้เรารอดได้ <laughs> ดีมากถูกต้อง ไอ้ Ultraman จำได้นะครับ เพราะว่าเคยเจอกันตอนโดนวาร์ปมาครั้งแรกนะครับ อัลไทเซนรีเซ่ พลาสมาฮอน
覚悟してもらおう。
อัลไทเซนรีเซ่ five Barrel Chain Gun
そんな手で俺を下ろすつもりか。こちらの番か。行くぞ。飛び散れ。
อัลไทเซนรีเซ่ อาวาแลนซ์เคลมอร์
ただで済むと思うな。クレイモア、抜けられると思うなよ。行け。
อัลไทเซนรีเซ่ รีวอลเวอร์บังเกอร์
この間合いでお前に勝ち目はないぞ。前より大口径だ。威力は受けて確かめろ。止められるなら。
โอ้โห
止めてみろ。
โอ้โห กระแทกกับอะไรก่อน อัลไทเซนรีเซ่ แอเรียลเครมอร์
この間合いでお前に勝ち目はないぞ。俺もジョーカーを切らせてもらう。抜けられると思うなよ。まだだ。受け取れ。バンカー、打ち抜く。いけ。
โอ้โห ไม่รู้จะทะลุยังไงละ <laughs> ทั้งแทงทั้งยิงอัด
勝ちだ。
ชัยชนะเป็นของฉัน เออเอาไปเถอะ ศัตรูทั้งหมดพ่ายแพ้แล้ว อันนี้ก็หลังจบเรื่องแล้วนะครับ ถ้ายอมขึ้นยานเมื่อไหร่ก็ เรียบร้อย <laughs> ก็แนะนำตัวแล้วนะครับ ฉันชื่อ Orga อิสุกะ แล้วก็นั่นคือมิคาสึกิ ออกัส จะเป็นบอสของเทคดัน มิกะก็เป็นหนึ่งในสมาชิก ก็เหมือนเดิมนะครับ มิสบะชวนเข้าตี้ก็เรียบร้อย We accept your offer แต่ละคนก็เข้ามาร่วมทีมด้วยเหตุผลแตกต่างกันนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ช่วยกันสู้อย่าง เต็มความสามารถ ได้ Orga เป็น supporter ด้วยนะครับ Supporter นะครับ Orga เป็น support ที่ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า passive เขาดีเริ่มมาเราจะได้ Accel นะครับ ก็คือเดินเร็ว เดินเดินไกลขึ้น สาม ช่องนะครับสำหรับเพื่อนทุกคน แล้วก็ on use ก็ดีนะครับ ได้ Charge มา ซึ่งก็คือการเดินแล้วก็ โจมตีได้ได้ต่อเลยนะครับ ถ้าให้ทุกคนด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ ผมใช้บ่อย ใช้บ่อยพอกับ เจ้าโลเพสเลย แล้วก็มาดู custom bonus ของ บาบาทอสนะครับ โอเค เพิ่มโจมตี สองร้อย แล้วก็เพิ่มหนึ่ง move หนึ่ง move นี่ดีมากครับ เพราะว่าปกติเดินเดินสั้นอยู่แล้ว โหดขึ้นเยอะอย่างนี้ แต่ armor น้อยอยู่ดี <laughs> ไม่เป็นไรเน้น cri บาบาทอสก็จะใส่เอ่อ เพิ่ม critical rate อีก สามสิบ นะครับ เอาให้ cri ตลอดเวลาไปเลย งั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปถัดๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ